บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิ ในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วดังบทที่สวดว่าสวากขาโตภควตาธัมโมเป็นสันทิฏฐิโกอันผู้ ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุ พึงเห็นเองอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดูโอปนยิโก ควรน้อมเข้ามา และปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ อันวิญญูคือผู้รู้ พึงรู้เฉพาะตนได้แสดง อธิบายมาโดยลำดับยกหมวดธรรมต่างๆเข้ามาสาธกอธิบายและก็เลยกล่าวแล้วว่าธรรมะทุกข้อทุกบทนั้นที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วย่อมประกอบด้วย พระธรรมคุณ ทั้งหมดนี้ด้วยกันข้อที่ยกมาสาธกแสดง ก็เพียงเพื่อ มาอธิบายในแต่ละบทของพระธรรมคุณ เท่านั้นและก็ได้ ยกสติปัฏฐานทั้งสี่มาสาธกแสดงแสดงอธิบาย จนถึงข้อที่ว่าเรียกโพชฌงค์เจ็ดและก็อธิบายโพชฌงค์นี้โดยพรหมวิหารทั้งสี่ คือเมตตากรุณามุทิตา ซึ่งได้อธิบายมาแล้ว ในวันนี้ก็จะแสดง ในข้ออุเบกขา อันเป็นข้อที่สี่และแสดงทางปฏิบัติอุเบกขาพรหมวิหารข้อนี้ตามทาง แห่งโพชฌงค์เจ็ดดังที่ได้อธิบายแสดงแล้วในข้อ เมตตา กรุณา และมุทิตามาถึงอุเบกขาข้อนี้อันเป็นข้อที่สี่ท่านอธิบาย โดยทั่วไปว่าคือความที่วางจิต เป็นกลางไม่เสียใจในเมื่อผู้อื่น ประสบวิบัติหรือ ไม่ดีใจในเมื่อ ผู้อื่นซึ่งซึ่งไม่เป็นที่รักประสบวิบัติแต่มีใจเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายโดยที่พิจารณาปรงใจลงในกรรม และผลของกรรมว่าผู้นั้นผู้นี้หรือ แสดงรวมว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัยจักกระทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ จะต้องเป็นทายาทรับผลของกรรมนั้นอุเบกขาข้อนี้มักแปลกันอีกคำหนึ่งว่าความ วางเฉยแต่ว่าความวางเฉยนี้ก็จะต้องอธิบายเมื่อวางเฉยอย่างไรถ้าหากว่ามีความเข้าใจผิดก็จะทำให้การปฏิบัติ ในข้ออุเบกขานี้ผิดไปได้แต่ที่ได้อธิบาย มาข้างต้นนั้นเป็นการอธิบายตามหลักใหญ่ของอุเบกขาข้อนี้โดยที่เมตตานั้นเป็นความ ตั้งใจปรารถนาให้เป็นสุขดังที่ แปลกันว่าคือความรักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุข กรุณานั้น คือความที่ ตั้งใจช่วยให้พ้นทุกข์ดังที่แปลกันว่าความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์มุทิตานั้นเป็นความที่ พลอยยินดี ในเมื่อผู้อื่นได้ดีมีสุข มีเจริญก็มักจะแปลกันอย่างนั้นเมื่อยินดีในเมื่อผู้อื่นได้ดีส่วนอุเบกขาข้อนี้แปลให้เข้าใจกันถูกต้องยิ่งขึ้น เฉพาะในข้อนี้ก็มักแปลว่าความที่มีใจเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายในเมื่อผู้อื่นประสบวิบัติสำหรับผู้อื่นที่ประสบวิบัตินั้น โดยปกติ ถ้าเป็น บุคคลซึ่งเป็นที่รักก็มักจะเกิดความเสียใจ ถ้าเป็นบุคคลที่เป็นศัตรู ก็มักจะบังเกิดความดีใจตามวิสัยของจิต ที่ยังไม่รับการอบรมและมักจะยกเอาวิบัติขึ้นมา เป็นที่ตั้งแต่ว่าตามความหมายนั้นแม้ประสบสมบัติเมื่อเขาประสบสมบัติเต็มที่แล้วไม่ต้องช่วยเขาอีกดังนี้ ก็ใช้อุเบกขาได้ดังเช่นบิดามารดา ที่เลี้ยงดูบุตรธิดามาช่วยมาโดยตลอดจนบุตรธิดามีความเจริญและเติบใหญ่พึ่งตัวเองได้แล้วบิดามารดาก็วางอุเบกขาได้ที่ว่าวางอุเบกขานั้นก็คือหมายความว่าวางใจเป็นกลางได้ ไม่ต้องไป ขวนขวายที่จะ ช่วยต่อไปและแม้ว่าเมื่อเขา ยังประกอบด้วยความสุขความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ดีอยู่มารดาบิดาไม่ต้องไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์อะไร เมื่อเป็นดังนี้ก็วางอุเบกขาได้หรือว่าเขาได้ดีมีสุขเป็นพื้นอยู่ เป็นปกติแล้วก็ไม่ต้องไปพลอยยินดีอีกดังนี้ก็วางอุเบกขาได้แต่เมื่อปฏิบัติดังนี้ก็เหมือนอย่างว่า ไม่ต้องเมตตาไม่ต้องกรุณาไม่ต้องมุทิตาก็เป็นอย่างนั้นจริง ในเมื่อไม่ต้องคิดช่วย ให้เขาเจริญยิ่งขึ้น หรือไม่ต้องช่วยเขาพ้นทุกข์ หรือว่า ไม่ต้องพลอยยินดีอะไรอีกเพราะเขาได้ดีมีสุขอยู่แล้วในขณะเช่นนี้ ก็วางอุเบกขาได้ต่อเมื่อมีอะไรที่ควรจะให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นดังนี้ก็มาใช้เมตตาเมื่อเขาเป็นทุกข์ก็มาใช้กรุณา เมื่อเขาได้รับ ความสุขความเจริญอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็มาใช้มุทิตาครั้นแล้วก็ มาพักอยู่ในอุเบกขาโดยที่มาพิจารณาปรงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมเมื่อเขามีความสุขความเจริญยังไม่มีความทุกข์เดือดร้อนได้ดีมีสุขอยู่ตามสมควร ก็เป็นอันว่า เขาได้ประกอบกรรมที่ดี และได้รับผลที่ดีและเมื่อเขามีความบกพร่องมีความทุกข์ก็จะต้องช่วยเหลือกันต่อไป ต้องมีเมตตามีกรุณากันต่อไปเมื่อเขาได้ดีอะไรขึ้นอีกก็มีมุทิตากันต่อไปแต่ว่าในเมื่อ ถึงคราวที่ช่วยไม่ได้ดังนี้ก็ต้องวางใจให้เป็นอุเบกขาปรงลงในกรรมและผลของกรรมเหมือนกันเช่นว่าเขาเจ็บป่วยรักษาไม่หายก็ต้องปรงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมเขาต้องล้มตายลงไปช่วยไม่ได้ ก็ต้องปรงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมว่าเป็นเพราะกรรม ที่ได้กระทำแล้วอันเป็นส่วนที่ เป็นบาปเป็นเป็นอกุศลเมื่อ กรรมนั้นมาปรากฏผลขึ้น ก็ต้องทำให้เป็นทุกข์เดือดร้อนจนถึงช่วยไม่ได้หรือว่า ต้องล้มตาย นี่ก็เป็นไปตามคติธรรมดาของชีวิตสังขารทั้งหลายต้องเป็นเช่นนั้นก็ต้อง มาปฏิบัติในข้ออุเบกขา วางใจเป็นกลางเพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงไว้ว่า อุเบกขาคือความที่มีใจเป็นกลางนี้เป็นเครื่องกำจัดราคะความติดใจชอบใจและปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งใจราคะนั้นก็เป็นฝ่ายกองราคะ ปฏิฆะนั้น ก็เป็นฝ่ายกองโทสะและนอกจากนี้ท่านยังมุ่งหมาย ถึงอุเบกขาชนิดที่ ประกอบด้วยความรู้ไม่ใช่อุเบกขาที่ไม่ประกอบด้วยความรู้เพราะว่า อนุเบกขาคือความ วางใจเป็นกลางหรือ ที่แปลกันอีกว่าความวางเฉยนั้นย่อมมีอยู่แก่ทุกๆคนในอารมณ์ทั้งหลายคือเมื่อทุกๆคนประสบอารมณ์อารมณ์บางอย่างที่ เป็นที่ตั้งของโสมนัสก็ย่อมเกิดโสมนัสความสุขใจความดีใจ อารมณ์บางอย่างเป็นที่ตั้งของโทมนัส ก็เกิดโทมนัสความทุกข์ใจไม่สบายใจ แต่อารมณ์บางอย่างไม่พอที่จะให้เป็นที่ตั้งของโสมนัสโทมนัสดังกล่าวก็บังเกิดอุเบกขาคือความวางเฉย อันหมายความว่าความรู้สึกเฉยๆแต่ว่าไม่ประกอบด้วยความรู้เพราะมิได้พิจารณาให้เห็นโทษของความไม่รู้เห็นคุณของความรู้จึงวางเฉยไปเท่านั้นและความวางเฉยดังที่กล่าวมานี้ก็ไม่เป็น เครื่องกำจัดกิเลสอะไรในใจลงได้เพราะว่า หากว่าอารมณ์นั้น ที่เฉยๆนั้นมามีอะไรที่ทำให้น่าชอบใจขึ้น ก็เกิด โสมนัสขึ้นมาเกิดราคะขึ้นมา ถ้ามีอะไรที่ทำให้ไม่ชอบใจขึ้น ก็เกิดโทมนัสขึ้นมาเกิดโทสะขึ้นมาเกิดปฏิฆะขึ้นมาเพราะฉะนั้น จึงเป็นความเฉยๆที่ ไม่มี คุณค่าอะไรทางธรรมปฏิบัติดังกล่าว และความวางเฉยดังที่กล่าวมานี้เรียกว่า อัญญานุเบกขา ความวางเฉยด้วยความไม่รู้ ซึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งนั้น ในวันหนึ่งวันหนึ่งก็มี อุเบกขาเช่นนี้อยู่เป็นอันมากเพราะว่าอารมณ์ที่มาประสบนั้น มีอยู่มากมายทุกเวลานาที ไม่ใช่ว่า จะไปเกิดยินดีบ้างยินร้ายบ้าง โสมนัสบ้างโทมนัสบ้างไปทุกๆอย่าง ที่เฉยๆอยู่ก็มีเป็นอันมาก แต่ก็เป็นเฉยด้วยความไม่รู้ดังนี้ไม่ใช่เป็นอุเบกขาในพรหมวิหารอุเบกขาในพรหมวิหารนั้น ต้องเป็นวางเฉยด้วยความรู้ คือรู้ด้วยการพิจารณา ปรงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมจนใจเป็นกลางได้แม้ว่า ในบุคคลซึ่งเป็นที่รักและทั้งในบุคคลที่ไม่เป็นที่รักวางใจลงเป็นกลางได้เหมือนกันและอุเบกขาดังที่กล่าวมานี้ย่อมทำให้จิตใจนี้ปราศจากอคติคือความลำเอียงทำให้ไม่ลำเอียงด้วยความรักชอบที่เรียกว่าฉันทาคติ ไม่ให้ลำเอียงด้วยความชัง อันเรียกว่าโทสาคติ ไม่ให้ลำเอียงด้วย ความหลงอันเรียกว่าโมหคติ ไม่ให้ลำเอียงด้วยความกลัวอันเรียกว่าพยาคติใจที่ไม่ลำเอียงใดนี้ดังนี้เป็นใจที่ประกอบด้วยความเป็นธรรม ถูกต้อง ซึ่งบัญญัติคำกัน ขึ้นว่ายุติธรรมซึ่งถือว่าเป็นหลัก สำคัญ ในพรหมวิหารทุกข้อ เพราะว่า เมื่อทำจิตใจให้มีความยุติธรรมเพราะปรงลงไปในกรรมและผลของกรรม ได้ดังนี้แล้วก็จะทำให้การปฏิบัติ ในข้อเมตตาเป็นต้นนั้นเป็นไปโดยถูกต้องด้วยเป็นต้นว่า มารดาบิดา ย่อมมีเมตตาในบุตรธิดาอยู่โดยธรรมชาติแม้ว่าจะยังไม่เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์ทีเดียว เพราะยังประกอบด้วยความสิเนหาในบุตรธิดา คือความรักที่เป็นตัวความผูกพันในบุตรธิดาที่ได้แสดงมาแล้ว ว่าเป็นศัตรูที่ใกล้ของเมตตา มารดานั้น มีทั้งเมตตามีทั้งสิเนหา ยังแยกกันไม่ออกจึงยังไม่เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์ในเบื้องต้นถ้าหากว่าได้ปฏิบัติในข้ออุเบกขานี้ด้วย ก็จะทำให้เมตตาของมารดาบิดานั้นเป็นไปโดยถูกต้องยิ่งขึ้น เป็นต้นว่าเมื่อบุตรธิดาไปทำผิดเช่นไปรังแก ผู้อื่นในทางใดทางหนึ่งเมื่อ มีผู้มาฟ้องหากมารดาบิดาไม่มีอุเบกขาดังกล่าวย่อมจะเข้ากับลูกไม่ยอมที่จะ รับฟังว่าลูกผิดเพราะว่า มีความรักความสิเนหามีกำลังแรงเมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงไม่มีการที่จะ ตักเตือนว่ากล่าวลูกเข้ากับลูกอยู่เสมอว่า เป็นลูกของเราเราต้องถูกเสมอดังนี้ก็เป็นอันว่า เป็นการที่เมตตาในทางที่ไม่ใช่เมตตาในทางที่ถูกแต่ถ้าหากว่า มารดาบิดามีใจยุติธรรมพิจารณาอย่างลงในกรรมในผลของกรรม ก็คือว่ารู้จักผิดรู้จักถูกอะไรถูกก็ถูกอะไรผิดก็ผิด นี่คือที่ปรงลงไปในกรรม มีความหมายอย่างนี้รู้จักผิดรู้จักถูกจึงพิจารณาลูกของตัว รับฟังคำฟ้องของผู้อื่นสอบสวนรู้ว่าผิดหรือถูกถ้าลูกของตนผิดก็ต้อง ว่ากล่าวตักเตือนหรือลงโทษ ตามสมควร เพื่อให้ ไม่ประพฤติผิด อีกต่อไป แต่เมื่อลูกถูก ก็ ยอมรับว่าถูกการปฏิบัติดังนี้ต้องมีอุเบกขาข้อที่สี่นี้เป็นหลักคือรู้จักที่จะมีใจเป็นกลางโดยไม่ถือว่าลูกเขาลูกเรา แต่ถือเอาถูกผิดเป็นที่ตั้งลูกของใครก็ตามเมื่อผิดก็ว่าผิด เมื่อถูกก็ว่าถูก และเมื่อผิดก็ตักเตือนว่ากล่าวกัน อบรมกัน และเมื่อถูกก็ ว่าถูกควรชมก็ชม ควรส่งเสริมก็ส่งเสริมดังนี้แม้ในข้อกรุณาก็เหมือนกัน ต้องมีอุเบกขาเป็นหลักรู้จักผิดรู้จักถูก ไม่ใช่ว่า จะต้องช่วยกันไปทุกเรื่องทุกราว แม้ว่าคนที่รักของตนไปทำผิด ต้องโทษ ทางบ้านเมืองก็เป็นอันว่าต้องวางอุเบกขาช่วยไม่ได้เขาต้องไปตามความผิดของเขา ตามโทษานุโทษตามกฎหมายบ้านเมือง ถ้าหากว่าไม่มีอุเบกขา จะต้องช่วยละก็เป็นอันว่า ช่วยให้นักโทษแหกคุกช่วยคนที่รักแหกคุกอะไรเหล่านี้เป็นต้น ดังนี้เป็นการช่วยในทางที่ผิด ก็ไม่ได้ แต่ถ้ามีใจเป็นอุเบกขา วางใจเป็นกลางได้ รู้จักผิดรู้จักถูกอยู่แล้วก็จะทำให้ช่วยใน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 สิ่งที่ควรช่วย แต่สิ่งที่ช่วยไม่ได้ก็ต้องวางอุเบกขาช่วยไม่ได้ แม้ในข้อมุทิตาก็เหมือนกัน ก็ต้องมีความพลอยยินดีในทางที่ถูก ถ้าพลอยยินดีในทางที่ผิดแล้ว ก็ทำให้เสียเหมือนอย่าง ที่มีนิทาน สุภาษิตสอนเอาไว้ถึง พ่อแม่ที่ ส่งเสริมให้ลูกเป็นโจรเมื่อลูกไปขโมย ทรัพย์ของผู้อื่นมาพ่อแม่ก็ดีใจ สรรเสริญ เออว่าเก่ง ไปเอานั่นเอานี่มาได้ก็ทำให้ลูกนั้นฮึกเหิมลักขโมยเขายิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงเมื่อเติบใหญ่แล้วก็ถูกจับต้องโทษ ในฐานะเป็นโจร อย่างนี้ก็เพราะอุเบกก็เพราะมุทิตาของพ่อแม่ ลูกไปทำผิดได้อะไรมาให้ ก็ดีใจส่งเสริมเป็นมุทิตาในทางที่ผิด ดังนี้ก็เพราะขาดอุเบกขา คือความที่มีใจเป็นกลางคือมีใจยุติธรรม ดังที่กล่าวมาเพราะฉะนั้น อุเบกขาข้อนี้จึงเป็นหลัก ทำให้การปฏิบัติ ในเมตตากรุณามุทิตานั้น เป็นไปโดยถูกต้องด้วยทั้ง ทำให้ปฏิบัติ ทำเมตตากรุณามุทิตายิ่งยิ่งขึ้นด้วยไม่ใช่หมายความว่า มีอุเบกขาคือวางเฉยไม่ต้องช่วยอะไรดังที่มีผู้เข้าใจผิดไปเขียนแสดงถึงพุทธศาสนาสอนให้มีอุเบกขาเล่าถึงเรื่อง ที่ลงเรือเที่ยวไปในแม่น้ำและ ก็มีผู้ที่ตกน้ำและก็มีผู้พูดขึ้นว่าพระพุทธเจ้าสอนให้อุเบกขา ให้วางเฉยไม่ต้องช่วยเขาเขียนแสดงถึงความแปล การแปลความหมายในธรรมะไปในทางที่ผิด เพื่อทำลายพุทธศาสนาดังนี้เพราะอันที่จริงนั้นพระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนอุเบกขาอย่างนี้เมื่อคนจะต้องช่วยก็ต้องช่วย ซึ่งคนตกน้ำ ก็ต้องพยายามช่วย แม้ว่าตนเองจะกระโดดลงไปช่วยอุ้มมันขึ้นมาไม่ได้ ก็หาทางช่วยโดยวิธีอื่น เช่นหาเรือหาแพอะไรไปช่วย หรือว่าถ้าเป็นคนสามารถ ว่ายน้ำเก่ง ลงไปช่วยได้ ก็กระโดดลงไปช่วยแต่หากว่า ถ้ากระโดดลงไปช่วยไม่ได้ก็จะทำให้เป็นอันตรายไปด้วยกัน ดังนี้ก็เป็นอันผจญใหญ่ต้องหาวิธีอื่น ไม่ใช่ว่าดูได้ อันแสดงถึงความที่ มีใจ ที่เรียกว่าใจดำ ไม่ใช่สอนอย่างนั้น สอนให้ช่วย แต่ว่าเมื่อไม่เข้าใจ ก็ไปสอนก็ไปแสดงว่าพุทธศาสนาสอนอุเบกขาไม่ต้องช่วยกันละ ไอ้ที่มันตกน้ำไปก็เพราะกรรมของเขาทำให้ตกน้ำ เราไปแปลความหมายของกรรมไปว่าอย่างนั้น คือแปลความหมายของการที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ปรงใจลงในกรรม สอนไปก็ไปแสดงอย่างนั้นว่าเป็นกรรมกรรมของคนตกน้ำไม่ต้องไปช่วย ให้วางอุเบกขา ดังนี้ เป็นการที่ แสดงธรรมะผิด แกล้งแสดงบิดเบือนให้ผิดไปจากความเป็นจริงหรือว่าเข้าใจผิดอย่างนั้น การเข้าใจธรรมะผิดดังนี้ย่อมมีโทษมาก เมื่อไปไปปฏิบัติเข้า ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่สมควรแก่ธรรม เพราะฉะนั้น จึงต้องมีความเข้าใจธรรมะให้ถูกต้อง การปฏิบัติจึงจะถูกต้อง อุเบกขาย่อมมีหลัก ในการปฏิบัติสำคัญดังที่กล่าวมา เพราะฉะนั้น ในการเจริญพรหมวิหาร จึงต้องเจริญปฏิบัติให้ถึงข้อที่สี่ จึงจึงจะเป็นพรหมที่ครบสี่หน้า โดยสมมติ คือเป็นพรหมวิหารที่สมบูรณ์ และแม้ในข้อนี้ ก็ต้องปฏิบัติ ไปตามหลักของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด คือจะต้องมีสติ กำหนดดู ถึง สัตว์บุคคล ที่จะ ปฏิบัติในอุเบกขา แล้วก็ต้องตั้งจิต พิจารณาลงไปในกรรมในผลของกรรมโดยถูกต้องและ จะต้องมีธรรมวิจัยเลือกเฟ้นธรรม เมื่ออะไรบังเกิดขึ้นในใจในการปฏิบัตินี้ถ้าเป็นความยินดีความยินร้าย ความโสมนัสโทมนัสก็ เรียกว่าผิด ถ้าหากว่า เป็นความสงบ โสมนัสโทมนัสได้สงบราคะปฏิฆะได้ และ ทำไปด้วยความรู้ ที่พิจารณาลงไปในกรรมและผลของกรรม โดยถูกต้องใจก็เกิดเป็นกลางขึ้นได้ โดยถูกต้อง ดังนี้เป็นเรื่องของธรรมวิจยะ และเมื่อจำแนกได้ดังนี้แล้วก็ต้องทำความเพียร ที่จะละฝ่ายผิด ปฏิบัติในฝ่ายถูกคืออุเบกขาที่บริสุทธิ์นี้ให้มันเกิดขึ้น ก็เป็นวิริยะ และก็จะได้ปีติ ได้ปัสสัทธิ ได้สมาธิได้อุเบกขา ในโพชฌงค์ คือในธรรมะ คือความที่มีใจเพ่งเข้ามา ไม่เพ่งออกไป มีลักษณะ เป็นความที่ วางคือไม่ยึดถือ เป็นลักษณะที่เฉยคือไม่วุ่นวาย สงบอยู่ในภายในได้เป็นใจที่ยุติธรรมดังนี้ ก็เป็นอุเบกขาในโพชฌงค์ และอุเบกขาในโพชฌงค์นี้เองก็ไปทำให้การปฏิบัติอุเบกขาในสัตว์บุคคล เป็นไปโดยถูกต้องต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป